อ่ะมาช่วยอ่ะปล่อยเสร็จละ
และวันนี้เราได้นำ
อ๋อริวริวสาธิตการใช้มือ
ให้ห้าสาวได้ทำการทดลอง
เอาเร็วเร็วเร็ว
ชื่อชินจองลีนะคะ
นี่อ่ะอ่ะ อ่ะนั่งอ่ะร้อยเชือกให้หน่อยนะร้อยลูกปัดให้มาม่าหน่อยอ่ะ
โยเป็นนักศึกษา
อ่ะลูกปัดอ่ะร้อยลูกปัดนะ
และนี่ก็คือทั้งห้าสาวที่จะมาทดสอบผลิตภัณฑ์กัน
ปู้เลย ใช่ไหมอ่ะ
โอ้ไลฟ์ได้ด้วยอ่ะเร็ว
เนื้อครีมความเหลว
อ่ะอ่ะ เอาทีละลูกไอ้นั่นเสร็จลูกนั้นก็เอาทีละลูกเออเอออ่ะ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 เดี๋ยวไม่ถือรอ เสร็จยังลูกนั้นลูกนั้นปล่อยเชือกลงเชือกก่อนสิลูกเออ
เลือกมาใช้ 5 ยี่ห้อ
อ่ะโอเคครบละอ่ะ
ครีมทามือที่มีส่วนผสมของข้าวโอ๊ต ยี่ห้อที่ 2 คือยี่ห้อ L ได้ชื่อว่าขายดีระดับโลก สำหรับยี่ห้อ V มีวางขายมานานถึง 170 ปี หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป ยี่ห้อ K มีความเข้มข้น และปกป้องได้ดีเหมือนใส่ถุงมือ
อืมค่อยๆใส่ค่อยๆใส่
สูตรพิเศษจากนอร์เวย์มีส่วนผสมของกลีเซอรีน
น้องริวหนูไม่ดูแล้วหนูจะเสียบลงรูมันไหมอ่ะ
ยี่ห้อไหนจะเป็นสุดยอดครีมทามือ
เออเสียบลงรู อ่ะเอาสีเขียวนะมาเอาสีเขียวให้อีกอัน
ฟังคำวิจารณ์จากสาวๆกัน
เขียวเออเขียวสีเขียวไม่เอาเหรอ
มันรู้สึกเหนียวเหนอะ
เอาสีอะไรสีอะไร
เอาเอา เอาอะไร อ่ะ
มันไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่
สีเหลืองไหม
อะเลยไม่ค่อยอยู่ทนด้วย
เหลือง
ฉันเลือกเบอร์2ค่ะกลิ่นมันหอมดีเหมือนกลิ่นแป้งเด็กฉันชอบกลิ่นนั้น้
ไม่เอาเหลืองเหรอ แดง เอ ย
มันทาแล้วนุ่มมือดีอะ
เอ้ยอุ้ยติดติดติดอ่ะเอาสีอะไร
ฉันเป็นคนผิวแห้งพอทาแล้วมันจะซึมเร็วมาก
เอาสีแดงอ่ะ อ่ะร้อยร้อยเก็บไว้
ค่ะฉันว่าเบอร์3ซึม
เอ้ย
โอ้ยเข้าปากซะแล้วอ้าย
อ่ะ
กลิ่นที่อยากเอาไปอวดแฟนต้องอัน
ถือดีๆอ่ะไหนร้อยให้มาม่าหน่อยเอาร้อยให้มันเต็มเต็ม
หอมใครๆก็อยากดมอะเนาะ
เออร้อยให้เต็มเต็มนะ
เบอร์4นะเนื้อครีมละเอียด
โอ้ยเก่งจังเลย
อ่ะเอาสีไหน